สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลถ้วยเยอรมันหรือ DFB Pokal ครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับผมประจำเช้าวันพุธที่ สาม เมษายน สองพันสิบเก้า ครับมีด้วยกัน สอง คู่พาเดอร์บอร์นเปิดบ้านแพ้ให้กับฮัมบูร์กไป ศูนย์สอง ก็เป็นฮัมบูร์กครับที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปนะฮะอีกคู่หนึ่งเป็นเอาส์บัวครับผมเตะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับแพ้ให้กับ อาร์ บี ไลป์ซิกไป หนึ่งสอง ครับก็เป็น อาร์ บี ไลป์ซิกครับที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศตามฮัมบูร์กไปอีกหนึ่งทีมนะฮะ ส่วนโปรแกรมอีก สอง คู่ที่เหลือครับจะเตะในช่วงคืนวันพุธนี้ต่อถึงเช้าวันพฤหัสที่ สี่ เมษายนครับก็จะมีบาเยิร์นเจอไฮเดนไฮม์แล้วก็อีกคู่หนึ่งชาลเก้ศูนย์สี่พบกับเวเดอร์เบเมนนั่นเอง สรุปกันอีกทีครับผมตอนนี้ สอง ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศก็มีฮัมบูร์กกับ อาร์ บี ไลป์ซิกครับเหลืออีก สอง ที่นั่งครับจะเป็นใครก็ตามลุ้นกันได้ต่อไปฮะซึ่งในรอบรองชนะเลิศเนี่ยเดี๋ยวจะจับฉลากในวันที่ เจ็ด เมษายนครับแล้วก็จะเตะในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้แหละครับผมสำหรับรอบรองชนะเลิศใน DFB Pokal และเพื่อนๆนะครับคิดว่าอีก สอง ทีมครับใครจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปก็ทายกันเล่นๆได้เลยนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่หลังเกมเตะจบครับสวัสดีฮะ